เตือนภัยนักประมูลบ้าน เจอกองขยะอย่าผลีผลามเอาไปทิ้ง ถ้าไม่อยากโดนแจ้งความ
เคลียร์ขยะทิ้งรีบทำความสะอาดจะเอาช่างเข้ามาตกแต่งมันไม่รู้เลยเจ้าของห้องเนี่ยมันเป็นทนายแล้วมันหัวหมอมากมันวางยามันทิ้งกองขยะไว้กองนึงในห้องและเนี่ยเป็นช่องโหว่เลยคน
ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์ออกมาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ออกมาโพสต์คลิปเตือนภัย ผู้ที่ประมูลซื้อบ้านหรือคอนโดควรรู้ไว้ ถ้าเจอกองขยะอย่าเพิ่งขนไปทิ้ง อาจจะเสียเงินหรือเข้าคุกได้ โดยเล่าว่าเชื่อปะเพื่อนซื้อกองขยะเสียเงินตั้ง200,000พอมีรุ่นน้องโทรมาบอกว่าดีใจมากเลยประมูลคอนโดมาได้ ห้องหนึ่งกำไรน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า 2-3 แสน จึงรีบเคลียร์ขยะทิ้ง รีบทำความสะอาดจะเอาช่างมาตกแต่ง แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของห้องเป็นทนาย มันหัวหมอมาก มันวางยาทิ้งกองขยะกองหนึ่งไว้ในห้อง เป็นช่องโหว่เลย คนที่ประมูลมานะ แล้วไม่มีความรู้เอาขยะไปทิ้งไม่ได้ ถ้าใครมาเอากองขยะไปทิ้ง มันจะฟ้องข้อหาลักทรัพย์ และมันจะฟ้องจริงๆ เรียกเงินเสียหาย 200,000 บาทกับคดีลักทรัพย์ ซึ่งเป็นคดีอาญา เพื่อนต้องไปเจรจาประนีประนอม 200,000 เหลือ 70,000 กะอีแค่กองขยะกองเดียว ไม่จ่ายก็ไม่ได้ จากกำไรกลายเป็นขาดทุน ถ้าเกิดใครประมูลบ้านหรือคอนโดมา เปิดเข้าไปแล้วเจอกองขยะ 1 ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่บังคับคดี 2 ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็เอา2เจ้าหน้าที่นี้มาลงบันทึกประจำวันเป็นลายลักษณ์อักษร ถ้าเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าเป็นขยะทิ้งได้เลยเป็นต้น